สวัสดีค่ะ VP Story นะคะ วันนี้มีเรื่องอะไรมาเล่านะคะ ก็มีหลายเรื่องแต่ว่าก็ไม่เน้น ก็ไม่พ้น เอ๊ะ ยังไง ก็ไม่พ้นเรื่องกระเป๋าใช่ไหมคะ ก็ใครเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ เป็นช่อง VP Story ที่จะเล่าในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็สิ่งที่ชอบก็จะเป็นสิ่งที่เป็นแบรนด์เนมกระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นกระเป๋านะคะ เป็นต้นนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมาตามคำขอเพื่อนๆเลยค่ะ เพราะว่าใครที่มองเล็งกระเป๋าซึ่งจะเป็นกระเป๋าของมินิ8นะคะ คือไซส์8คือไซส์มินิอะค่ะ ว่าพกอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ จะมาเปิดกระเป๋าให้ดูเลยว่ามันใส่อะไรได้บ้าง จริงๆแล้วมันจุมากนะคะ แผ่นแดนนี้เลยนะคะ จะเป็นเจ้ามินิ8นะคะ ซึ่งก็จะเป็นของตัวมีสายปรับนะคะ ที่จะเป็น สายปรับได้ระดับนะคะ ถ้าพอปกติรุ่นนี้นะคะ ที่เคยรีวิวไปคลิปที่แล้ว จะเป็นสายปรับ แล้วก็เป็นส่วนของหนัง lambskin นะคะ ส่วนว่าพกอะไรได้บ้างนั้นบรรจุมากนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ ซึ่งเนี่ยวันนี้คือก็พกใช้ตามปกตินะคะ นี่เลยเปิดเข้าไปในกระเป๋า แน่นมากนะคะ สิ่งแรกที่จะให้ดูเลยในการเปิดใช้นะคะ ก็จะเป็นกระเป๋า ตัวแรกเลยก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะ จะเป็น iPhone 12 Pro นะคะ ตัวเล็กนะคะ นี่ก็ยังพื้นที่ก็ยังเหลือๆนะคะ iPod นะคะ กระเป๋าตังค์2ใบ ซึ่งในกระเป๋าตังค์2ใบนี้เรารีวิวไปคลิปที่แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก็บแบงค์ได้ด้วย เก็บแบงค์เก็บเหรียญ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก็บการ์ดประมาณ 20 กว่าใบ เพื่อนๆจะเห็นว่าสองข้างทางหนามาก พก2อย่างนี้น้ำหนักเบา เบามากค่ะ รอดใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือในกระเป๋าก็จะเป็น กุญแจรถนะคะ แล้วก็ลิปสติก แล้วก็แป้งนะคะ แล้วก็จะเป็นกุญแจห้องนะคะ พื้นที่ก็จะเป็นเหลือๆขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีซิปช่องนี้ แต่ว่าซิปปุ๊กไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะคือพกแค่นี้ เพราะว่าช่วงนี้เวลาไปไหนใช่ไหมคะ หรือเขาจะใส่อีกอย่างหนึ่งก็จะมีในตัวของ เพราะช่วงนี้ก็จะมีโควิดใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวนี้ ลองมาดูซิว่าถ้ายัดเพิ่มตัวนี้กับแอลกอฮอล์เข้าไป นะคะ จะได้หรือไม่ เพราะว่า ตะกี้ใส่เข้าไปก็คือจะไม่มี2อย่างนี้นะคะ พอปุ๊กก็พยายามที่จะแบบ พกพา อย่างเดียวข้างหลังก็ไม่ได้ใส่การ์ดได้เนาะ แต่ว่าถ้ารีวิวฉบับเต็มๆก็ไปดูในช่วงของ unbox กล่องของรุ่นนี้ได้ หนังมันจะเป็นหนังนิ่มมากนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้หนัง lambskin หนังแกะนี่คือใช้นี่ก็ซื้อมา3ใบแล้วค่ะ หนัง lamb ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะคะปุ๊กก็ใส่ ตัวการ์ดก่อน กระเป๋าตังค์นะคะ ตามด้วยแป้งนะคะตลับเล็กๆไว้ซับระหว่างวัน นะคะแล้วก็ AirPods กุญแจรถ ใส่เลย กุญแจห้องกุญแจห้อง ลิปก็คือจะเป็นคนพกลิปไม่เยอะจะพกประมาณแค่นี้ค่ะ1ด้าม ยัดแอลกอฮอล์เข้าไปด้วยแล้วแต่นะคะว่ายังไง แต่ผมว่ามันจะ ถ้าแอลกอฮอล์ถ้าอันนี้ยัดเข้าไปก็ได้ ถ้าเพื่อนๆว่ามันได้ก็ได้อย่างเงี้ย ยังมีพื้นที่เหลือนะคะนี่ว้าว นี่อยู่ข้างบน ส่วนโทรศัพท์นี่นะคะก็พยายามยัดเข้าไป ยัดเข้าไป จริงๆคือปกติโทรศัพท์เราก็จะแบบ อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วใช่ไหมคะแน่นอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย ปุ๊บ แตน ทุกสิ่งอย่างก็คือจะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะนี่จะเป็นเหมือนว่ารุ่นนี้พกอะไรได้บ้างเต็มเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะช่วงกว้างกระเป๋า นี่แน่นมากเลยนะคะข้างหลังก็ใส่พวกแบบใบเสร็จอะไรได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวของ พกอะไรได้บ้างในมินิ8โอ้เยอะมาก จุมากอุ้ยหล่น <laughs> จุมากนี้นะคะอย่างไรแล้วนะคะคลิปนี้นะคะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ